ข่าวเด่นเมืองลพบุรี
นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางมายังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ณ จังหวัดลพบุรี นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ได้เดินทางมายังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนดินที่กักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน รอต้อนรับกันอย่างเนืองแน่น ในโอกาสนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ปล่อยปลาที่สำนักงานประมงจังหวัดลพบุรี กรมประมงจัดเตรียมไว้ ต่อจากนั้นทางคณะได้เดินทางมายังบริเวณท้ายสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคำพราน อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เพื่อสักการะพระพุทธรัตนมณี มหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัย หรือหลวงปู่ใหญ่ป่าสัก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสง่างามมาก มีขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตร สูง 14 เมตร สร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม 2550 ต่อจากนั้น นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ไชยยันต์ พงศบุตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน